โอ้โห เฮี้ยนจริงๆหลอกยันคนภาคเลยครับ
คนภาคก็ไม่เหลือ เรื่องดิ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
วัดสีชมพู
วัดสีน้ำพุ
ชมพู
ก็เรียกสิ ก็เรียกสีน้ำพู
สีชมพู
ว่า สีชมพู
ชมพู
วัดสีชมพู ขอเสียงหน่อยจ้า พี่ป่า
ย่อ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 
ฉันชื่อดำดงอยู่ดังมองไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่เป็นบานไม่รับไม่น้ำไม่ไฟอยู่สดโดดเดี่ยวมันก็สิ้นอยู่นาน อยากจะมีแฟนเกี่ยวแข้งข้างกายคู่กับยอดตาคู่กับยอดไม่สวยไม่ใช่คุณเองจะตายแต่เล็กก็เรียกคุณไม่ใครไม่แค่ชีวิตที่เด็กเจ็ดบอก
เสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
เกือบตายเลย เฮ้ย โอ้โหโหโห เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยถิ่นใครเนี่ยอยากมีเรื่องก็ลุกมาทั้งหมดนั่นแหละมา โอ้เลย
อันนี้วัดอะไรนะครับจำได้ยังว่าวัดอะไร
วัด
จำได้ยังครับนี่ชื่อวัดอะไร
จำได้ทำไมจำไม่ได้
วัดอะไรครับ
วัดสีหมีภู
เขามีแต่วัดสีชมพู
อ้าว ก็มันก็มีภูเหมือนกันไหมล่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทางซ้าย สวัสดีทั้งขวา สวัสดีตรงกลาง สวัสดีข้างหลัง
เพื่อ ข้างหลังมีลิเกด้วยกัน
โอ้
มี
ฉันหมายถึงข้างหลังนู้น
โอ้โอเค นึกว่าข้างหลังนี่ไม่ได้เลย วันนี้แต่งหน้าไม่มีความสุขเลยอะ
ทำไมจ๊ะ
กลัวลงศพ
กลัวอะไรนะ
กลัวลงศพ
อ๋อมีโลงศพอยู่ด้านหลังลิเก
ไม่ เมื่อไหร่ลิเกจะเลิกนะ
ทำไมอ่ะ
อยากกลับบ้านแล้ว
อันนี้คือเหตุการณ์จริงครับท่านผู้ชมขึ้นมาลงลิเกหน้าเหยมาเลยครับผมท่านผู้ชม
ทำไมก็ถึงมาวางตรงนี้อ่ะ
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยดีที่สุด
โอ้โอ้ ถ้าตรงนี้ดีที่สุดก็ปล่อยเขาเถอะ ทำไมไม่เอาลิเกไปตั้งข้างหน้านั่นน่ะ
แต่ข้างหน้าไม่มีโดมนะ
ไม่เป็นไรตักฝนดีกว่า วันนี้แต่งหน้าไม่ เราอยากอยู่หน้าเวทีตลอดเราไม่เข้าไปได้ไหม
อ๋อ เอ๊ะคุณเอ๊ะยืนคนเดียวหน้าเวทีเหรอ
ทำไมอ่ะ
มองเหมือนยืนสองคน
เอ้ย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  พูดจริงพูดจริงหนูกลัวจริง หนูกลัวจริงมากวันนี้หนูจะออกมา อยู่ข้างหน้าโรงลิเกดีกว่า หนูไม่นั่งข้างหลังแล้วดีกว่า มันเฉียด มันเฉียด มันจะเตือนใจข้างหลังน่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เป็นไรเราจะให้แฟนเราปกป้องเราเอง
มีแฟนแล้วเหรอครับ
ก็นั่นน่ะยืนยิ้มอยู่นั่นน่ะ
อันนี้เป็นแฟนในเรื่องใช่ไหมครับ
ทั้งสอง จบไม่ต้องถามต่อเลยดีกว่า นั่งสบายดีไหมอ่ะ แต่ว่าข้างหลังเป็นเมย์ไม่ใช่เหรอจ๊ะ ข้างหลังเป็นโอ๊ย เราไม่มีความสุขอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไรข้างหลังมีอะไร
โอ้ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณนะจ๊ะแม่
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องกลัวโอเค หนูไม่กลัวแล้ว ขึ้นหลัง ข้างหลังเป็นโลงศพข้างหลังเป็นโลงศพข้างหลังเป็นรถเข็น ข้างๆก็เป็นเมนอีก โอ้โอ ชีวิตหนูเนี่ยนะ วนเวียนอยู่แต่กับอันนี้นั่นแน่ <laughs> ตรงนู้นกู มีเพื่อนเต็มเลย <laughs> แมวแมว แมวแมวแมว เนท ใครเปิดวะ ไม่เอาดีกว่า
ผมไม่ได้เปิดนะครับ
แม่ แม่แม่ ไม่กลัว ไม่กลัว เพื่อนเยอะอยู่ในบ้านเต็มเลยเฮ้ยจะปิดไฟทำเพื่อ เฮ้ย
ไม่มีอะไรจ้า รักหลอกจึงหยอกเล่น แข็งแรงไว้เข้มแข็งเอาไว้
เฮ้ย
ไม่กลัวหรอกเว้ย
ไม่กลัว เฮ้ยไม่กลัวไม่
โอ้โหขาที่จิกนี่สั่นพับพับพับเลยครับ
ไปหาแฟนดีกว่าให้แฟนปกป้องเราดีกว่า เพราะว่า คนนี้ ตาตีแต่ว่ามองเห็นดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปหาแฟนเรา
เดี๋ยว
เอ้ยจะเดียวดีเลยเดี๋ยวก็เปิดผีก็เราก็เดินหนัก
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว
แล้วก็ อยากโดนไหม
เดี๋ยว